กลับเข้าสู่หุ้นไทยอย่าดมนะคะในช่วงฟันธงลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะพี่กันคะอ๋อนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็เรียกว่ามีข่าวดีของหลายประเทศด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็บ้านเรายังคงติดลบกันอย่างต่อเนื่องหลายวันกันแล้วด้วยเช่นกัน
ครับนิดหน่อยครับ
นะคะ ใช่นะคะและตอนนี้ค่ะเราเป็นช่วงที่เรามีนักวิเคราะห์นะคะเรียกจะมาพูดถึงตลาดหุ้นบ้านเรา แล้วก็วิเคราะห์เศรษฐกิจภาพรวมนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ถ้ามองแล้วเซ็ตบ้านเรานี่ติดลบกันมาต่อเนื่องหลายวันเลยทีเดียวนะคะ อยากให้คุณประกิตพูดถึงเซ็ตในช่วงนี้นิดนึงค่ะว่าทิศทางต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปคะ
คืออย่างแรกคือที่ปรับลดลงมาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นสอดคล้องไปกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียโดยส่วนใหญ่
อืม
นะสามสี่วันที่ผ่านมาจะเริ่มปรับลดลงนะครับแรงกดดันหลักเนี่ยมันมาจากความกังวลเรื่องของการที่
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์มันแข็งค่ามากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับอาจจะทำให้เกิดความกังวลว่ามีเงินไหลออกเงินจะต้องไหลออกจากบรรดาสินทรัพย์เสี่ยงหรือยังนะครับเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงแค่นั้นเองส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยมีแรงกดดันนะครับจากการที่กองทุนในประเทศเนี่ยทำการขายต่อเนื่องด้วยกันซึ่งเขามีสองเหตุผลที่กองทุนในประเทศขายเหตุผลแรกก็คือนะครับขายเพื่อเตรียมเงินสดไว้ไปลุยซื้อ พี ที โอ อาร์ นะครับซึ่งแรงกดดันตรงนี้น่าจะมีการเตรียมเงินสดอยู่ราวประมาณสัก
ครับ
สองหมื่น ล้านบาทได้นะครับ
ครับ
อย่างที่สองก็คือเราต้องอย่าลืมว่าต้นปีเนี่ย แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดเนี่ยมันจะต้องเริ่มทำงานนะครับในการส่งคำสั่งขายนะสองอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นตัวกดดันตลาด
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย การย่อตัวลงมารอบนี้คงไม่ได้ลึกมากนะครับ เราจะเริ่มได้เห็นสัญญาณที่ดีก็คือการเริ่มประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเรียกได้ว่า earning เริ่มเริ่มทรงตัวได้ละ เอ็น พี แอล เริ่มมีการควบคุมได้แล้วก็ เอ็น พี แอล เนี่ยเริ่มลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสามนะฮะสัญญาณที่ดีตรงนี้น่าจะเริ่มเห็นแรงซื้อคืนบ้างในกลุ่มการเงินอื่นๆนะครับรวมไปถึงกลุ่มที่น่าจะมีผลประกอบการดีจะเป็นตัวช่วยเรานะครับตลาดอาจจะเห็นภาพของการลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะครับเพราะว่าจะถูกถ่วงด้วยเรื่องของหุ้นเดลต้า
ครับ
แต่เชื่อว่าไม่น่าจะลงไปถึงขนาดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ น่าจะเป็นฐานแนวรับที่ดีแล้วก็เราก็น่าจะเข้าไปเก็บหุ้นได้ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมก็ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะฮะ เป็นแนวแนวรับที่สำคัญนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับครับ
เมื่อวานนี้ก็เกือบเกือบแตะนะครับ ก็เด้งกลับมาปิด
ครับ
ลบ เก้า จุดเท่านั้นเอง ก็ในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี่คิดว่าโอกาสหลุด
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นี่น่าจะมีความเป็นไปได้พอสมควรใช่ไหมครับ
เออสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าโอกาสหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ครับมีความเป็นไปได้สูงครับ วันนี้เราอาจจะมีการฟื้นตัวนะผมเชื่อวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสฟื้นตัวมากตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับแต่ว่า พรุ่งนี้เนี่ยหลังจากการสาบานตนของคุณโจไบเดนเสร็จปุ๊บเนี่ยข่าวดีของตลาดก็จะหมดเพราะว่าคุณโจไบเดนเขาก็เตรียมที่จะออกคำสั่งประธานาธิบดีล้างคำสั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
แต่พอข่าวดีหมดปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นตลาดก็จะกลับไปกังวลกับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในปลายเดือนนี้อีกนะฮะ
ครับ
แปลว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะซึมลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วตลาดมีสิทธิ์ที่จะไหลลงไปต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
ครับผม ฉะนั้นก็คำแนะนำที่ให้นักลงทุนก็คืออาจจะค่อยๆดูจังหวะใช่ไหมครับ ไม่ต้องรีบร้อน
คือใช่ครับก็คืออย่างแรกวันนี้เรานั่งยิ้มดีดาไปกับพอร์ตที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็รอดูวันพรุ่งนี้เรื่อยไปจนถึงวันพุธหน้าเชื่อว่าตลาดจะถอยถอยถอยหลังลงมาให้เราได้ทยอยเข้าเก็บสะสมนะครับซึ่งมันก็มีกลุ่มหุ้นที่ยังน่าสนใจอยู่อีกเยอะนะครับ
ครับผม พูดถึงกลุ่มการเงินที่เมื่อวานเริ่มมีการรายงานผลประกอบการออกมาแล้วนะครับ
ครับครับ
เอ่อ มีทั้ง Tisco แล้วก็ในกลุ่มของ แอล เอช Bank นะครับ คุณวิกฤตมองยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อผมโฟกัสที่ทิสโก้นะครับถือว่าเป็นการรายงานงบที่น่าประทับใจ แม้ว่าผลประกอบการในไตรมาสสี่จะออกมาเพียงแค่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งจุดหก พันล้านบาทตรงนี้ไม่ได้เหนือไปกว่าตลาดคาดเลยทุกคนคิดไว้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับที่ หนึ่งจุดหก พันล้านนะครับแต่พอไปดูไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาสามารถควบคุมคุณภาพสินเชื่อได้ดี ระดับ เอ็น พี แอล ลดลงจาก สองจุดห้า เหลือจาก สองจุดหก เหลือประมาณ สองจุดห้า ได้นะครับในไตรมาสสี่
ครับ
แล้วก็ภาพรวมของผลประกอบการทั้งปีดูดีมากเลยก็คือมีรายได้รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านหดตัวจากปีที่แล้วแค่
ครับ
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองขนาดเป็นปีที่โดนโควิดนะครับแต่ว่าตัวกำไรสุทธิเนี่ย
ครับ
อาจจะ drop ลงมาเยอะหน่อยอาจจะ drop ลงมาราวๆประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ หกพัน ล้านเอ่อ drop ลงมาจากปีที่แล้วที่ เจ็ดจุดสอง พันล้านอันนี้เป็นผลมาจากการตั้งสำรองเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเรามานั่งมองดีๆก็คือเฮ้ยถ้าสมมติว่าภายใต้สถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้เอ่อเขายังสามารถรักษารายได้ได้แต่กำไรที่ลดลงก็มาจากการตั้งสำรองแล้วถ้าเกิดปีนี้หรือปีหน้าโควิดมันเริ่มซาลงไปเอ่อทุกกิจกรรมด้านเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเขาก็น่าจะมีการรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นถูกไหมฮะกำไรก็ต้องกลับมาสู่ภาวะปกติเพราะไม่จำเป็นต้องตั้งสำรองเยอะแล้วเนี่ยโอ้ผมมองเห็นภาพที่มันจะเห็น
ครับ
อี พี เอส growth เยอะๆของทิสโก้เป็นไปได้สูงมากนะทั้งในปีนี้และปีหน้า ดังนั้นราคาหุ้นมันควรต้องกลับไปยืนในฐานเดียวกับตอนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยฐานที่เขายืนได้คือ หนึ่งร้อย บาท ทุกวันนี้แค่
ครับ
เก้าสิบ ต้นๆเองนะครับ
ครับผม ผมสสังเกตดูจากข้อมูลเนี่ยเอ่อเอ่อสินเชื่อที่ปล่อยในกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางก็คือกลุ่มอ่าพอร์ตเช่าซื้อรถยนต์ปีที่แล้วก็
ครับครับ
ลดลงพอสมควรใช่ไหมครับ ตามสภาวะตลาดรถยนต์ที่ซบเซานะครับ
ใช่ครับ
ในปีนี้คุณประกิตมองยังไงฮะในกลุ่มในกลุ่ม
ใช่ครับ
leasing
คือคืออย่างแรกอะครับผมผมมองว่า ตัว loan growth ที่เกิดขึ้นอาจจะหดตัวบ้างนะแต่ไม่ได้เยอะนะฮะลงมาราวๆประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับถือว่าไม่เยอะและนี่ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่ทิสโก้เขามีความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจกลับไปเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่เนี่ยการระมัดระวังเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องทำเข้มงวดเท่ากับปีนี้ถูกไหมครับ
ครับ
อ่ะเราก็คงได้เห็นการปล่อยสินเชื่อที่แรงขึ้นนะครับแล้วก็รายได้ในส่วนที่อยู่ในรูปของดอกเบี้ยเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามรายได้ที่อยู่ในรูปของดอกเบี้ยสุทธินะฮะรายได้ที่อยู่ในรูปดอกเบี้ยสุทธิของทิสโก้เนี่ยปีนี้เติบโตขึ้นมาจากปีที่แล้วนะครับนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยเติบโตขึ้นมาถึง
ครับ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มันหายไปอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นรายได้ค่าธรรมเนียม
ครับ
แปลว่ารายได้ค่าธรรมเนียมที่หายมันหายไปไปจากการปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ยที่มันน้อยลง
ครับ
แต่สินเชื่อเดิมอ่ะแปลว่าไม่มีปัญหา
ครับ
ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจกลับมาปกตินะโอ้โหผมว่าทิสโก้ก็จะได้รายได้ในส่วนค่าธรรมเนียมกลับฟื้นขึ้นมานะครับ
อืมนะคะ ก็ถือว่างดงามนะคะ
ครับครับ
รายงานผลน่าประทับใจรายได้ก็เติบโตอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดโดนโควิด
ครับ
ทิสโก้ยังสามารถรายงานผลได้ดีขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวคุณประกิตเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงอยู่ต่อเดี๋ยวเรามาเจาะนะคะประเด็นต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปในทิศทางไหนดีสำหรับให้เป็นแนวทางสำหรับนักลงทุนนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ
ครับ
คงอยู่กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะตะกี้ยังพูดค้างไว้ถึงทิสโก้ซึ่งถือว่าเป็นการรายงานผลประกอบการที่น่าประทับใจแล้วก็ค่อนข้างเติบโตจากกำไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อต่างๆ ณ ตอนนี้ถามคุณประกิตต่อเลยว่า แล้วตอนนี้ทิศทางทิสโก้หลังจากที่ประกาศมาเรียบร้อยแล้ว แนวโน้มทิศทางเขาจะยังไปยังไงต่อ ยังคงสดใสเหมือนเดิมไหมหรือจะยังไงต่อคะ เพราะว่าตอนนี้ ผู้ลงทุนหลายคนก็เริ่มคันไม้คันมือแล้ว
ครับ
นะคะ
เอ่อผมคิดว่าทิสโก้เนี่ย ช่วงระยะสั้นอาจจะมี sell on fact อาจจะมีซึมลงมานะครับเพราะว่าตลาดเองเนี่ยเอ่อก็อยากจะหาตัวที่มันมี catalyst นะฮะปัจจัยเร่งระยะสั้นแต่ว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะทิสโก้เองเนี่ยก็ถูก cap ในเรื่องของการจ่ายปันผลด้วย dividend payout ratio ไม่ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ดังนั้นหุ้นมันคงซึมลงมาเพราะว่าหมดปัจจัยเร่งเรื่องเรื่องงบละนะครับแต่มันจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในระยะยาวนะครับเพราะว่าถ้าสถานการณ์กลับเข้าไปสู่ภาวะปกติเนี่ยด้วยรายได้แบบนี้ด้วยกำไรแบบนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะกลับไปจ่ายปันผลเนี่ยในระดับที่ หกถึงเจ็ด บาทได้ไม่ยากเลย
อืม
ครับ
แล้ว หกถึงเจ็ด บาทเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ย dividend yield มันก็โอ้โหเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นถ้ามันมีการอ่อนตัวลงมาผมว่าน่าเก็บสะสมเพื่อเพื่อเป็น
ครับ
passive income ให้กับเรานะครับถ้าดูจากงบแล้วเราจะเห็นว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการถือรับปันผลในระยะยาวนะครับทรงแบบนี้ถือว่าพึ่งพาอาศัยได้เลยเพราะในปีที่ มีเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบากแบบนี้เนี่ยก็ยังสามารถรักษาระดับรายได้ได้ดีนะครับ
ครับผมได้ครับคราวนี้นอกเหนือจากทิสโก้แล้วนะครับ คุณประกิต มีชอบหุ้นตัวไหนอีกไหมครับ
คือเราก็มองเห็นสัญญาณของกลุ่มการเงินนะครับ ออพอดูจากงบของทิสโก้ต้องยอมรับก่อนเขาแม้ว่าเขาจะเป็นแบงค์นะฮะแต่ก็เป็นแบงค์ที่เน้นไปที่ธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กนะแล้วก็เน้นไปที่ด้านสินเชื่อเช่าซื้อสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับพอเห็นงบอย่างนี้เนี่ยมันสะท้อนได้เลยว่าบรรดาพวก หุ้นในกลุ่มการเงินนะที่เน้นทางด้านของพวกสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อมีหลักประกันเนี่ยน่าจะมีภาพของผลประกอบการที่สดใส นะครับ
ครับ
ผมก็มองไปที่ตัวสวัสด์นะครับสวัสด์เนี่ยน่าจะคาดหวังเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสี่ได้
ครับ
นะครับน่าจะเห็นการเติบโตทั้ง วาย โอ วาย แล้วก็ คิว โอ คิว
ครับ
นะครับคือเติบโตเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วแล้วก็เติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ภาพรวมแล้วกำไรทั้งปีเนี่ยก็น่าจะยังคงเห็นภาพการเติบโตได้นะฮะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ราวๆเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าจะเป็นปีที่สวัสด์เติบโตแรงมากๆก็คือน่าจะเติบโตในระดับเกินกว่า
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนัยยะสำคัญของสวัสด์ตอนนี้ก็คือว่า เดิมทีเนี่ยกลยุทธ์ของกลุ่มพวกสินเชื่อที่มีหลักประกันคือเน้นขยายสาขามันเหมือนเวลาเราขับรถไปตามอำเภอผ่านผ่านตรง เลยได้ว่าใจกลางอำเภอสักอำเภอหนึ่งเนี่ยแล้วก็ขับไปทางเอ่อเรียกได้ว่าเป็นถนนยาวๆสักเส้นหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่าเจอทั้งสวัสด์เจอทั้ง เอ็ม ที ซี เนี่ยโอ้โหนะถนนเส้นเดียวกันเนี่ยนะฮะมีไม่รู้ตั้งกี่สาขาถูกไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาเน้นไปที่ด้านการขยายสาขาแต่ปัจจุบันเนี่ยการขยายสาขาเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าไม่โตแล้วนะฮะสวัสด์เลยเป็นเน้นที่อะไรเน้นไปที่แตกลายธุรกิจ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะไปแตกลายในการร่วมมือกับออมสินในทำเรื่องของเงินสดทันใจ
ครับ
นะเน้นในเรื่องของพวกโลยิวมากขึ้นโลยิวก็แปลว่าเครดิตก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปร่วมมือกับ Noble ในการที่จะตั้งบริษัทในการบริหารจัดการสินทรัพย์นะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเพิ่มทุนให้กับตัวศรีสวัสดิ์แคปิตอลนะครับเพื่อเน้นไปทางด้านของพวก
ครับ
การปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็ไปปล่อยเน้นไปที่การปล่อยสินเชื่อบัตรทำบัตรเครดิตในอนาคตแล้วก็ยังไม่นับรวมเรื่องของ
ครับ
บี เอฟ ไอ ที อีกนะครับนั่นหมายความว่าจะเห็นภาพการแตกลายทำธุรกิจไปเน้นโตในธุรกิจส่วนอื่นๆในขณะเดียวกันก็มีการควบคุมต้นทุนได้ดีเริ่มใช้เอ
ครับ
ไอ เข้ามานะครับในการวิเคราะห์สินเชื่อนะครับแล้วก็น่าจะเป็นบริษัทด้านการเงินส่วนบุคคลเรียกได้ว่าพวก consumer finance เจ้าแรกๆที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับต้นทุนโดนคุมได้รายได้เพิ่มมากขึ้น มันเลยมีความคาดหวังว่าการเติบโตของกำไรนับจากนี้เนี่ยจะเป็นในระดับที่เรียกได้ว่าเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้นะครับอ่านั้นราคาหุ้นปัจจุบันผมยังมองว่ายังค่อนข้างถูกมากเพราะว่า พี อี เองเนี่ยนะฮะก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเอ่อไม่ไม่ถึง สิบเจ็ด เท่าดีนะครับ Price per book ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ที่
ครับ
สาม เท่านะครับ
ครับ
อ๋อเป็นเป็นหุ้นหนึ่งที่น่าจะถือไว้ลงทุนระยะยาวได้ครับ
ครับผม ที่คุณประกิตคาดว่าจะเติบกำไรจะเติบโตประมาณมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ น่าจะเริ่มได้เห็นในปี สองห้าหกสี่ นี้เลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับปีหกสี่ครับแล้วก็อาจจะจริงๆแล้วอาจจะมีโอกาสโตมากกว่าที่คิดก็ได้นะนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นเหตุผลหนึ่งเลยก็คือมันมีเรื่องการควบคุมต้นทุนที่ดีมากๆเกิดขึ้นนะครับการใช้ เอ ไอ เนี่ยนะฮะแล้วเจ้าไหนๆเจ้าแรกเจ้าแรกๆใครก็ตามที่ได้ใช้ เอ ไอ ก่อนเนี่ยก็จะสามารถเก็บสินเชื่อที่มีคุณภาพสูงไปได้ก่อน
ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้เจ้าหน้าที่มันก็จะลดน้อยลงเดิมที่สวัสดิ์เนี่ยใช้เจ้าหน้าที่ในการพนักงานทั้งหมดเนี่ยก็หมื่นคน นะครับในการที่จะปล่อยสินเชื่อให้ทั่วทั้งประเทศนะครับแต่ตอนนี้นะถ้าใช้ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถลดลงมาได้นะฮะมันก็อาจจะลดลงมาได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมนะคะเรียกคือเป็นข้อมูลวันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าคุณประกิตได้ให้ส่วนในเรื่องของเอ่อจะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มการเงินกลุ่มแบงก์ค่อนข้างซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัดค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณประกิตครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเล็กน้อยนะคะพี่กันขาณตอนนี้เนี่ยที่ทางคุณประกิตบอกว่าภาพรวมนะคะที่เซตที่น่าสนใจก็คือทิสโก้
ครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ
เรียกว่าเหมาะกับคนที่มาเน้นถือระยะยาวเพราะหลังจากที่มีการประกาศผลไปแล้วก็จะไม่น่ามีจะมีอะไรลุ้นแล้วนะคะก็น่าเก็บสะสมนะคะแล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะมีปันผลระยะยาวค่อนข้างดีใครที่ไม่ชอบลุ้นก็ทิสโก้นะคะส่วนสวัสด์ก็เป็นเน้นเรื่องของการแตกลายธุรกิจต่างๆก็ไปร่วมมือกับโนเบิลนะคะเพิ่มทุนกับศรีสวัสดิ์แล้วก็กำไรน่าจะเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวก็สองตัวนี้ก็น่าจะถือครองระยะยาวได้สำหรับใครที่ไม่ชอบรอลุ้นนะคะ